สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับSusiสาวน้อยบ้านนอก วันนี้สุจะพาทำถังหูลู่ เทศกาลผลไม้ของเกาหลีก็มีเยอะแยะมากเลยช่วงนี้นะคะ เราก็ได้องุ่นสตรอเบอรี่มาแล้วก็มาล้าง แช่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ แล้วก็ล้างให้กับน้ำให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาผึ่ง ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ห้ามเช็ดแรง เดี๋ยวผลไม้จะช้ำ เช็ดทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่น เช็ดให้หมดเลย แล้วก็จะตัดตรงสีเขียวมันออกนะคะ แล้วก็จะรอเสียบไม้ อันนี้เราเลือกมาเป็นไซส์เล็กๆ แต่ก็ยังมีไซส์ใหญ่อยู่ สตรอเบอรี่ แต่องุ่นนี่จะเป็นไซส์เล็ก องุ่นไซมัส จะกรอบๆหวานๆ ทานอร่อย วันนี้เราจะมาลองทำเคลือบน้ำตาลดูนะคะ แบบถังหูลู่ ว่าจะเป็นไหม จะทานได้หรือเปล่า แล้วก็ทำการเสียบเลย เสียบไม้ ฟันไม่ดีก็ยังอยากจะกินของแข็งๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราทำออกมามันจะแข็งเหมือนที่เขากินกันไหม ทำเองกินเอง ไม่รู้จะปังหรือจะพังกันนะคะ วันหยุดก็หาอะไรทำแก้เบื่อแก้เซ็งกันไป นอกจากนอนแล้วก็ทำกินนี่แหละค่ะ อาทิตย์นี้ไม่ออกบ้านเลย นอนอย่างเดียวเลย ค่ะ อันนี้เราก็เสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำกับน้ำตาล พอน้ำเดือดแล้วเราก็สตรอเบอรี่ลงไป เราใส่เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปเพื่อไม่ให้น้ำตาลตกตะกอนนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เราก็นำสตรอเบอรี่จุ่มลงไป นี่ สองไม้แรกคือสวยงามเลย ไม้ต่อไปนี่คือปังปิ้นนาดจ้า ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมากินกัน ลูกนี้ได้อยู่ กรอบอร่อย เนื้อสตรอเบอรี่คือฉ่ำ คำที่สอง ลององุ่นบ้าง แข็งเป๊กเลย ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่คือน้ำตาลเขาเริ่มไหม้แล้วนะคะ นี่จะเป็นไม้หลังๆ รสชาติคาราเมล ขมนิดๆ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบ นี่กินสดไปด้วยเลย ที่เหลือเป็นผลไม้สดนี่คือน้ำตาลละไหม้ก่อนนะคะ ก็เลยเหลือ ช่วงนี้หน้าสตรอเบอรี่ที่เกาหลีตามตลาดตามถนนข้างทางนี่คือเยอะมาก มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ กินจนเบื่อเลยล่ะค่ะแต่จะซื้อน้องมาไว้นานไม่ได้นะคะ น้องจะช้ำเร็วแล้วก็เน่าเสียง่ายมาก คำบักใหญ่ ใหญ่กว่าปากอีกพี่น้อง สีชูชีวิตมาก จัดอีก อร่อยกรอบๆไม่ห่วงสุขภาพฟันเลยนะจ๊ะ คำนี้ตาเหลือก ลูกใหญ่มาก เข้าปากแทบไม่ได้ ตามด้วยทานองุ่นสดเพลินๆ คนที่ชอบทานองุ่นมากๆเลย แต่ถ้ามีเวลานี้เราจะปอกเปลือกกินนะคะองุ่น ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนเราไหม เพราะว่าเปลือกมันจะเป็นเปรี้ยวๆเราไม่ชอบค่ะ แล้วก็จะเคี้ยวยากๆอ่ะ เปลือกมันจะหยาบๆ เราจะปอกเปลือกกินแต่เนื้อข้างในมันจะนิ่มๆนะคะ แต่องุ่นไซมัสนี้เราทานได้เพราะเปลือกเขาจะกรอบๆหน่อย เคี้ยวไม่ค่อยติดฟันเท่าไหร่ ชอบที่นี่มีผลไม้เยอะๆให้กินมากมายเลย ถ้าเป็นหน้าสตรอเบอรี่ก็คือสตรอเบอรี่เต็มถนนเลยค่ะ แต่ถ้าหน้าลูกพีช ลูกพับ ลูกพลัมอะไรอย่างเงี้ย ก็เยอะเหมือนกัน หาซื้อกินได้ง่ายๆเลย มีทั้งลูกใหญ่ๆสวยๆ แล้วก็อร่อย สีถูกใจสิ่งนี้ ถือว่าวันนี้เป็นการทำถังหูลู่ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่สองไม้ กินได้สองไม้สวยงาม น้ำตาลทานเยอะก็ไม่ดี เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Susi สาวน้อยบ้านนอกด้วยนะคะ